Welcome to Feedpod.
สวัสดีค่ะ และนี่คือ TopSoftware EP 5 รายการแนะนำเรื่องราวซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันต่างๆ แบบเข้มข้นยิ่งขึ้นกับท็อปสุทธิพงศ์
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับอีกครั้งเข้าสู่รายการ TopSoftware นี่คือรายการที่จะแนะนำเรื่องราวของโลกซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน ให้คุณรู้ลึกรู้จริง และนำไปใช้ได้จริงมากยิ่งขึ้นกับผมท็อปสุทธิพงศ์ครับ และใน episode ที่ 5 วันนี้ครับ ผมก็ได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Malware ครับมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันนั่นเองเนาะซึ่ง Malware ครับหลายท่านที่ไม่ได้เรียนหรือทำงานทางด้าน IT เนี่ยอาจจะสับสนกับคำคำนี้นะหรือไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับงั้นผมก็ขอพูดถึงข่าวล่าสุดเลยที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่สระบุรีนะฮะที่โดนไวรัสเรียกค่าไถ่ครับหรือที่เรียกกันว่า ransomware นั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้ถูกจัดเป็น Malware ชนิดหนึ่งครับทำให้ข้อมูลต่างๆของโรงพยาบาลที่ใช้รักษาผู้ป่วยเนี่ยเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เขากำลังหาทางแก้ไขกันอยู่เนาะโดยตัว ransomware เนี่ยนะครับหรือไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับถูกจัดเป็น malware ชนิดหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วยังมี malware อีกหลายประเภทครับบนโลกนี้เลยนะซึ่งเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของผู้ที่สร้าง malware ขึ้นมาครับก็เพื่อต้องการขโมยข้อมูลหรือหลบเลี่ยงการตรวจสอบในการเข้าถึงระบบครับหรือพยายามทำให้เครื่องที่ติดตั้งซอฟต์แวร์เนี่ยเสียหายและแน่นอนครับไวรัสครับก็เป็นคำติดปากของคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะก็ถูกจัดเป็นหนึ่งใน malware ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมดังนั้นค่ะในวันนี้ครับ TopSoftware จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับไปรู้จักกับ 9 ประเภทของ malware ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ของเราจะมีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยครับ เรามาที่ malware ตัวแรกเลยครับ malware ตัวนี้ชื่อว่า adware นั่นเองครับผมซึ่งตัว adware เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในโปรแกรมที่มาในรูปแบบของฟรีนะซึ่ง adware ครับผมเป็น malware ครับประเภทหนึ่งซึ่งเมื่อคุณติดตั้งไปแล้วเนี่ยมักจะมีโฆษณาเนี่ยอยู่ในโปรแกรมเลยนะครับหรือบางครั้งเวลาเราเรียกเปิดหน้าเว็บต่างๆนะฮะจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าจะมี pop-up ขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับพูดง่ายๆเลยคือแน่นอนครับคุณไม่ต้องคลิกอะไรมันเลยมันก็ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ก็ถูกจัดเป็น malware ชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับผม ตัวต่อไปครับก็คือบอทนั่นเองครับผมบอทเนี่ยนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับแต่ในตรงนี้นะครับบอทก็ถูกจัดเป็นหนึ่งในประเภทของ malware เหมือนกันนะซึ่งบอทเนี่ยคือซอฟต์แวร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยอัตโนมัติครับผมซึ่งบอทเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเคยได้ยินนะอย่างเช่นในส่วนของแชทบอทอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะหรือว่าอาจจะเคยได้ยินตามเวลาเราเล่นเกมออนไลน์เราอาจจะเห็นกับบอทตัวบอทอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็คือผู้เล่นอัตโนมัตินั่นเองนะแต่สำหรับบอทครับที่เป็น malware เนี่ยนะครับก็จะถูกเรียกชื่อในแต่ละกรณีที่แตกต่างกันไปนะครับผมอย่างเช่นมีทั้งบอทนะครับที่อยู่ในเครื่องของ DOS นะครับผมก็เป็นการโจมตีแบบ DDoS นะครับเพื่อส่ง spam bot หรือใช้สำหรับการส่งข้อความสแปมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ตัวต่อมาครับ bug นั่นเองครับผมซึ่ง bug ครับสายโปรแกรมเมอร์ครับคงอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆ ครั้งเลยนะครับผมเวลาเกิดจากความผิดพลาดนะในการ coding หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมซึ่ง bug เนี่ยนะครับผมเวลาเกิดข้อผิดพลาดครับหรือว่าเกิด error ของโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับผมแน่นอนครับว่าจะทำให้เป็นช่องโหว่ให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้าไปโจมตีระบบได้ครับฉะนั้นแล้วเวลาเราจะเขียนโปรแกรมหรือว่าอะไร ทำอะไรสักอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับจึงจำเป็นนะฮะที่จะต้องสร้างระบบความปลอดภัย หรือว่าสร้าง key ที่มีความปลอดภัยลงไปในตัวโปรแกรมนั้นเองนะครับผม ตัวที่ 4 ครับ ตัว ransomware ครับผมหรือว่า malware เรียกค่าไถ่นั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับหลากหลายวงการเลยนะ โดย malware ประเภทนี้ครับจะทำการเข้ารหัสไฟล์ครับทำให้ไฟล์ชนิดนั้นเนี่ยไม่สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะ ซึ่งผู้ที่จะมี key ครับของการเข้ารหัสนั้นมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับก็คือแฮกเกอร์นั่นเองเนาะซึ่งถ้าต้องการให้สามารถใช้งานได้อีกครั้งครับจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินค่าไถ่นะครับให้กับเหล่าแฮกเกอร์นะฮะเพื่อถอดรหัสไฟล์เหล่านั้นให้กับเราเองครับผมแต่ว่าการจ่ายเงินนั้นก็ย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับเพราะเราไม่สามารถทราบได้เลยว่าเมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วครับแฮกเกอร์จะยอมปล่อยไฟล์ทั้งหมดนะครับหรือว่าจะยอมถอดรหัสไฟล์ทั้งหมดให้กับเราหรือไม่ หรือจะยอมเรียกค่าไถ่อีกซ้ำๆอย่างนั้นนั่นเองครับซึ่งก็ถือว่ามีความเสี่ยงไว้พอสมควรเลยนะครับมาใน malware ตัวที่ 5 ครับ ตัวนี้ชื่อว่า Rootkit ครับ ตัวนี้เป็น malware ที่สามารถควบคุมเครื่องได้นั่นเองเนาะ หรือเข้าใช้งานเครื่องที่ถูกติดตั้งได้จากระยะไกลครับ ก็ลองนึกภาพง่ายๆนะครับผม อย่างเช่นเราใช้โปรแกรม TeamViewer นะ อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ แต่ว่าตัวนี้เรามาพูดถึงในฐานะ malware แน่นอนครับพอมันนะครับสามารถควบคุมเครื่องของเราได้แล้วครับ มันจะสามารถทำอะไรก็ได้กับในเครื่องเราครับ ที่สำคัญครับมีคุณสมบัติเด่นอย่างชัดได้เลยก็คือ สามารถหลบซ่อนได้ครับ และก็การตรวจจับอะไรต่างๆเนี่ยของ Rootkit เป็นไปได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ มาที่ตัวที่ 6 ครับ ตัวนี้ชื่อว่า Spyware นั่นเองครับผม Spy แน่นอนครับคำนี้แปลว่าสายลับครับผมชื่อมันฟ้องอย่างชัดเจนอยู่แล้วครับ ดังนั้น Spyware ครับหน้าที่ของมันหลักๆ คือจะทำการเก็บข้อมูลการใช้งานต่างๆครับของเครื่องที่ถูกติดตั้ง Spyware เนี่ยแล้วจะส่งไปยังแฮกเกอร์ครับผมซึ่งแน่นอนครับที่เราคุ้นหูคุ้นตากันมากที่สุดครับก็จะเป็นโปรแกรมประเภท Keylogger นั่นเองเนาะซึ่งโปรแกรมประเภท Keylogger เนี่ยความหมายก็คือว่ามันจะเก็บข้อมูลทุกแป้นพิมพ์ครับที่ผู้ใช้พิมพ์ครับ ความหมายคือเมื่อเราพิมพ์อะไรลงไปแล้วมันจะเก็บข้อมูลและมันจะถูกส่งให้กับแฮกเกอร์โดยที่คุณนั้นไม่รู้ตัวเลยครับ และที่สำคัญส่วนใหญ่แล้วก็จะแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันด้วยนั่นเองเนาะ มาที่ตัวที่ 7 ครับ ม้าโทรจันครับผม หรือว่า Trojan Horse ม้าเมืองทรอยนั่นเองครับผม หากใครอยากรู้ว่าโทรจันเนี่ยนะครับผมมันมีต้นกำเนิดมายังไงนะ ก็ลองไป search หรือว่าไปค้นหาได้นะครับ มีตำนานเล่าอยู่นะ ตัวโทรจันเนี่ยนะครับเป็น Malware ที่ทำตัวเหมือนโปรแกรมปกติเลยครับผมเป็นเหมือนโปรแกรมทุกอย่างเลยนะฮะอย่างเช่นโปรแกรมแปลง MP3 ครับหรือว่าโปรแกรมโหลดรูปจาก Instagram อะไรอย่างนี้ต่างๆ ที่สำคัญครับเป้าหมายของมันคือหลอกให้เราเนี่ยนะครับดาวน์โหลดมาใช้งานครับแต่เมื่อหลังจากที่เรานั้นติดตั้งแล้วนะครับผมก็จะเป็นการเปิดช่องโหว่ครับอย่างง่ายดายให้แฮกเกอร์เข้ามาสามารถควบคุมข้อมูลต่างๆหรือขโมยข้อมูลจากเครื่องที่ติดตั้งนั่นเองนะครับผมมาที่ตัวที่ 8 ครับ ตัวนี้คุ้นหูหลายๆคนแน่นอนครับ ตัวนี้ชื่อว่าไวรัสนั่นเองนะครับผม ซึ่งไวรัสครับก็เป็น Malware อีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะ ซึ่งวิธีการทำงานของมันคือสามารถคัดลอกตัวเองครับทำสำเนาตัวเองได้ และสามารถกระจายไปยังเครื่องอื่นๆได้ โดยผ่านไฟล์ต่างๆนะครับผม อย่างเช่นประเภทไฟล์สคริปต์ไฟล์เอกสารต่างๆ Document อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ซึ่งเมื่อติดไวรัสแล้วครับ จะส่งผลหลายๆอย่างครับ เช่นอาจจะทำให้เครื่องของคุณโดนขโมยข้อมูล หรือที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆครั้งคือเครื่องเนี่ยทำงานช้ามากขึ้นนะครับผม หรือว่าหยุดทำงานตลอดเวลานะครับ และสุดท้ายประเภทที่ 9 ครับ worm หรือว่าหนอนคอมพิวเตอร์นั่นเองครับผม ตัวนี้ไม่น่ารักเอาซะเลยนะฮะ ถึงแม้จะเป็นหนอนนั่นเองเนาะ ซึ่งตัวนี้เป็น Malware ที่สามารถพบเจอได้ง่ายที่สุดครับผม วิธีการกระจายเนี่ยก็คือกระจายผ่านทางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับ ผ่านทางช่องโหว่ของระบบปฏิบัติการของเรานั่นเองครับ โดยวิธีการคือเข้าสร้างความเสียหาย ลบไฟล์สร้างไฟล์ใหม่ หรือขโมยข้อมูลต่างๆนั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่ครับ worm เนี่ยนะครับผมจะแพร่กระจายผ่านการส่งอีเมลครับ ที่มีการแนบตัวของ worm เองเนี่ยนะครับ ไปอยู่บนชื่อผู้ติดต่อของเครื่องที่โดนติดตั้งนั่นเองนะครับ และนั่นก็คือ Malware ตัวร้ายทั้งหมด 9 ตัวนั่นเองนะครับ ที่พร้อมจะทำลายเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ทุกเมื่อ ทีนี้ครับเมื่อเรารู้จักกับ Malware ทั้ง 9 ตัวไปแล้วว่ามันรุนแรงขนาดไหนคำถามต่อมาคือเราจะสามารถป้องกันมันได้อย่างไรล่ะ วันนี้ผมก็ได้หยิบยกเอาวิธีการป้องกันการถูกโจมตีครับ จาก Malware ของ Cyber Security Security Agency CISA ของสหรัฐอเมริกามาพูดถึงครับ ซึ่งมี 7 วิธีการด้วยกันนะครับ วิธีการแรกครับคือการ backup ข้อมูลนั่นเองครับ โดยเฉพาะการทำ backup โดยลักษณะที่เป็นออฟไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราครับไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้อมูลของเราเนี่ยจะถูกโจมตีเมื่อไหร่ และข้อมูลของเราจะเสียหายตอนไหนนะครับผม ฉะนั้นการที่เราเนี่ยนะครับทำ Data Backup ไว้ความหมายคือเป็นการสำรองข้อมูลเอาไว้ หรือสำเนาข้อมูลเอาไว้นั่นเองนะครับผม รวมทั้งทำการทดสอบการกู้คืนข้อมูลเนี่ยนะครับเป็นประจำอยู่บ่อยๆ ครั้งด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะครับ สามารถปลอดภัยได้นะครับ จากทั้งไวรัสตัวเรียกค่าไถ่เอง หรือว่า Malware หลาย ๆ ประเภทนะครับ ที่พร้อมจะทำลายข้อมูลของคุณได้ตลอดเวลานะครับ ต่อไปวิธีการที่2ครับคือการวิเคราะห์ความเสี่ยง Cyber Security ขององค์กรครับแล้วก็มีแผนการจัดการอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับวิธีที่3ครับอบรมสร้างความตระหนักให้บุคลากรครับวิธีการนี้สำคัญมากเลยครับโดยเฉพาะคนที่เป็น user เนี่ยนะครับบางทีแล้วเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับในการใช้งานบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับหรือนึกอยากจะเปิดอะไรก็จะเปิดอะไรอย่างนั้นหรือบางทีแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะไปเปิดอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงโดยที่เขาไม่รู้ตัวก็ได้โดยเฉพาะเรื่องการเปิดลิงก์และแนบไฟล์ไม่ระมัดระวังครับและความสำคัญของการใช้แอนตี้ไวรัสเพื่อสแกน Malware มีการอัปเดต patch ของระบบปฏิบัติการและโปรแกรมต่างๆอย่างสม่ำเสมอครับและถ้าหากเกิดเห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์ก็ควรแจ้งฝ่าย IT ขององค์กรโดยทันทีนั่นเองครับ วิธีการที่4ครับอัปเดต patch โดยเฉพาะระบบปฏิบัติการครับผมโดยเฉพาะ Windows เนี่ยนะครับควรจะมีการอัปเดตโดยตลอดเวลานะครับและยิ่งถ้าเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ครับอุปกรณ์ต่างๆที่เก็บทั้งไฟล์นะครับผมหรือว่าข้อมูลที่สำคัญสำคัญขององค์กรครับก็ควรที่จะมีการอัปเดตอยู่บ่อยๆ ครั้งนั่นเองเนาะ วิธีการที่5ครับมีอุปกรณ์ network firewall กั้นระหว่าง network ภายนอกองค์กรกับภายในองค์กรนั่นเองครับผมโดยต้องมีการตั้งค่าของ firewall อย่างเหมาะสมครับเพื่อป้องกันการโจมตีจากภายนอกครับและควรมี firewall ระหว่างเซิร์ฟเวอร์ frame กับระบบเครือข่ายอื่นขององค์กรนั่นเองนะครับผมรวมทั้งระหว่าง network วงสำคัญสำคัญหรืออุปกรณ์ medical device ที่เชื่อมต่อกับ network ด้วยนะครับผมสิ่งเหล่านี้ครับก็ควรจะมีการ ตั้งอุปกรณ์นะครับเกิดขึ้นภายในองค์กรนะครับผมเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีจาก malware โดยที่คุณไม่รู้ตัวเช่นกันนะครับวิธีการที่6ครับหลีกเลี่ยงการใช้งาน file sharing ครับผมซึ่งแน่นอนครับหากคุณเนี่ยจำเป็นต้องใช้ file sharing ภายในองค์กรนะก็ควรเปิดใช้งานและจำกัดเข้าถึงเฉพาะในที่จำเป็นครับผมซึ่งแน่นอนครับการใช้งานของ file sharing เนี่ยเกิดปัญหาครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเปิดมันเอาไว้แบบกว้างขวางหรือว่าเป็นสาธารณะนั่นเองเนาะแน่นอนครับบางทีคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าไฟล์ที่คุณรับส่งมาเนี่ยมันคืออะไรนั่นเองนะครับผม และข้อสุดท้ายข้อที่7ครับควรที่จะมีแผนรับมืออยู่ตลอดเวลานั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนครับเวลาระบบเกิดความขัดข้องครับหรือว่าระบบนะฮะเกิดไวรัสเกิด Malware ตัวไหนนะครับเข้ามาทำลายในเครื่องคอมพิวเตอร์เราเราก็ควรที่จะมีแผนรับมืออย่างเหมาะสมนะครับผมฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับ และทั้งหมด 7 ข้อที่ผ่านมาครับนั่นก็คือวิธีการป้องกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เราเนี่ยนะครับโดน Malware ครับเข้ามาทำร้ายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ครับซึ่งแน่นอนว่าเกิดความเสียหายอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่ามันสามารถเข้ามาในเครื่องของเราได้ครับอาจจะไม่มากก็น้อยนะฉะนั้นแล้วครับการป้องกันครับจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับก่อนที่จะสายเกินแก้นั่นเองนะครับและในวันนี้ครับรายการ TopSoftware ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราจะกลับมาพบกับเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับโลกของซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันที่ผมนั้นจะหยิบยกมาฝากกับคุณผู้ชมได้แบบนี้ทุกวันอังคารครับเวลา 1 ทุ่มทาง Feedpod และช่องทางพอดแคสต์อื่นๆอีกมากมายนะครับวันนี้ผมท็อปสุทธิพงศ์ก็ต้องขอกล่าวคำนี้คำเดิมคำว่าสวัสดีครับ
TopSoftware รายการแนะนำเรื่องราวซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันต่างๆ แบบเข้มข้นกับท็อปสุทธิพงศ์
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.